ภวันตุเม สร้างกิจนั้นอย่ารู้ร้างสริตได้
จึงได้ร่วมใจจัดพิธี
ตัวคูณใช่ไหมพี่ ตอนสองตามบนตัวคูณก็200
ขอสาธุชน
หายะ ติสรเนนะสัพธัมมังสรณัง
ย่อนานเลย
ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมไตร นับแต่พุทธศักราช 1800
ไปเรียนเชิญทั้ง5หน่วยงานค่ะ
นาสันตุอเสสต